หมูกรอบจ้า
มาอีกแล้วหมูกรอบ หมูกรอบพร้อมมากครับ
มันแทรกดีดี
กรอบมาก
แทรกเข้าไปในตัวเราอะนะ
แน่นอน
เมนูอะไรคะบอกมาค่ะ
บะหมี่ขี้เมาหมูกรอบครับมาดูกันเลยมา เริ่มเลยพริกลงไปเต็มๆขี้เมากินสางแน่นอนเงี้ย
ว้าย โอ้โหเออจริง
มาเสร็จแล้วใส่นี่ต่อเลยใส่มี
คืออะไรคะนี่คืออะไรคะ
กระชายลงไปนะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนลงไปครับผัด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 ใส่พริกไทยไปด้วย เต็มๆใส่ทั้งก้านนี้เลยสะใจดีนี่หมูกรอบลงไปนี้นะฮะแน่นๆๆนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ปรุงรสกัน น้ำมันหอยลงไป นี่ แล้วก็ผงปรุงรสครับนิดหน่อย แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ผัดลงไป นี่นะฮะ ให้มันเข้าที่เข้าทางสักครู่เดียวครับ
ไม่ยากนะคะเมนูนี้
ง่ายๆเลยหอมด้วย ท้ายนะครับใส่เส้นลงไปโปะแบบนี้ฮะ
โปะลงไป
เมนูที่หาง่ายๆทำง่ายๆเดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากันทั้งหมดนะครับยีเส้นให้มันแตกก่อน
จ้ะ
และสุดท้ายนะครับ
ครับ
โหระพาครับลงไปนี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยของเมนูนี้แล้วแล้วคลุกต่อนิดนึงก็ได้ที่แล้ว
จ้ะ
เรียบร้อยแล้ว
ละอุจ้ะ
ละอุสุดๆครับมาลงจาน
เครื่องแน่นพริกแน่น
เครื่องแน่นมากพริกแน่นมากทุกอย่างแน่นมาก แน่นสุดๆ
แต่ตอนนี้เราก็จะตัวแน่น
ตัวแตกกันเลยทีเดียวครับอันนี้ ฟินนี่โต เรียบร้อย
เริ่มต้นที่นี่กันเลยค่ะ
หมูกรอบครับผมมาครับลุยฮะ อร่อย มา ลุยเส้นดีกว่า มาครับลุย
เข้ากันไหมจ๊ะ
แน่นอนมากเมนูนี้ มันอร่อยเข้าใจง่ายปรุงง่ายมากอ่ะ รสเส้นแบบนี้ใครๆก็ชอบ
เดี๋ยวก่อนคุณจะกินไอ้พวงนั้นทั้งพวงเหรอคะ
ใช่ครับ
เหรอ
herb ครับ herb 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 มาสวัสดีครับลุย
ไม่ก้านมันกินได้เหรอ อ้าวไปแล้วจ้ะ
โอ้
ร่างกายเธอย่อยได้ทุกสิ่งเลยนะ
ดู แบบดูครับหนังหมูหนังหมู
เฮ้ยจริงเหรอไหนดูดิ
หนังหมูกรอบหนังหมูกรอบ
อ๋อไอ้ส่วนข้างบนใช่ไหม นี่แหละส่วนแซ่บเลย
ใช่ไฮไลท์นะครับมาลุยฮะ
ส่วนแบบ ส่วนอร่อยอ่ะ
ลองดูนะครับบะหมี่ขี้เมาหมูกรอบนะครับสุดยอดเชียบ
กินแล้วไปวิ่งนะคะ
จะไปวิ่งให้ยับเลยกระเด็นจากปาก
ประจำ